เพื่อนๆเอาโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยไปใช้ต่อจากการฝึกโปรแกรมหลักของเราเลยทำควบคู่กับการเล่น weight training ควบคุมอาหาร cardio ตรงนี้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยลดไขมันได้ดีมากขึ้นหุ่นดีมากขึ้นอย่างแน่นอน เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะผมวันนี้เป็นโปรแกรมการ cardio หรือ circuit training แบบ lower body นะครับคลิปที่ผ่านมาจะเป็น upper body abs and core และคลิปนี้คลิปสุดท้ายก็คือเป็น lower body นะครับผมให้เพื่อนเนี่ยทำมาเลยนะครับผมเรียงแต่ upper body abs แล้วก็ lower body นะครับผมให้เลือกวันละอย่างนะครับผมจะช่วยในการ cardio เราได้ดีมากขึ้นแทนการออกไปเดินไปวิ่งหรือว่าบางคนเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่ในห้องไม่ได้มีลู่วิ่งไม่ได้มีอะไรไม่มีพื้นที่เยอะแยะมากมายไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ก็ใช้โปรแกรมเหล่านี้ในการ cardio นั่นเองนะผมแต่ย้ำเหมือนเดิมต้องฝึก weight training เป็นหลักควบคุมอาหาร cardio เป็นโปรแกรมเสริมที่ช่วยให้การลดไขมันเรานั้นดีมากขึ้นนะครับผมถ้าไม่คุมอาหารไม่ weight training โปรแกรมนี้ช่วยเพื่อนๆไม่ได้เลยนะครับผมลดไขมันไม่ได้เลยอย่างแน่นอนนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมมีสิบท่าท่าละสี่สิบวินาทีพักยี่สิบวินาทีทำไปทั้งหมดสิบท่าและก็ทำสามรอบจะครบสามสิบนาทีในการ cardio ที่ห้องนะครับผมไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลยเสื้อโยคะผืนเดียว พร้อมไหมครับผม Let's go ท่าแรกก็คือท่า burpee นะครับผมให้เพื่อนเนี่ย ลงตัวลงไปวิดพื้นดันขึ้นมาแล้วก็กระโดดถ้าเกิดใครที่เพิ่งเริ่มยังทำไม่ค่อยไหวให้ลงไปแล้วก็ขึ้น แล้วกระโดดเล็กน้อยพอยังไม่ต้องวิดพื้นก็ได้นะครับผม หรือถ้าวิดพื้นได้แต่ทำไม่ค่อยไหวก็ ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะครับผม ต่อไปท่า jumping jack หรือกระโดดตบนั่นเอง ใครทำไหวก็ยกแค่มือก่อนก็ได้นะผมหรือกระโดดอย่างเดียวก่อนก็ได้ แข็งแรงแล้วก็คือทำ พร้อมกันเลย ต่อไปนะครับท่า side lunge ให้เพื่อนๆยืน หันหน้าทางด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ วิ่งขาไปด้านหลังเฉียงด้านข้างเล็กน้อย แล้วย่อลงนะครับ ทำข้างละยี่สิบวิ ต่อไปเป็นท่า High Knee Tap ใครที่ไม่ไหวก็ยกเข่าขึ้นแบบนี้นะผมให้ชนมือเราพยายามเกร็งท้องไปด้วย ใครไหวแล้วก็สับให้ไวขึ้น พยายามยกเข่าให้สูงขึ้นนะครับ
Who am I talking to? Is somebody out there? Should I worry about who is in my head? Yeah. I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed.
ต่อไปท่า lunges นะครับผมทำเป็น reverse นะครับผม ก้าวไปด้านหลังข้างละยี่สิบวิเหมือนเดิมนะครับผม ย่อลงไป ทำให้เสร็จทีละข้างนะครับ
If you will let me go, I will let you in. Breaking from every turn down light, thinking you never feel my fire. Got your remedy. 'Cause I'ma let you out, I'ma let you in.
ต่อไปท่า butt kick นะครับผมให้เรา
Fading in, fading out.
ยืนตัวตรง เหมือนวิ่งครับยกขามาเตะก้นให้ได้นะโดยแบบสับเร็วๆ
Been underwater for too long.
Let's go ครับไม่ไหวทำให้ช้าลงนะครับ หรือยืนเฉยๆแล้วก็
There's no need to be
แบบนี้ก็ยังได้สำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับ
I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Empty lungs, so cover me. 'Cause I'ma let you out, I'ma let you in. You're my enemy. If you will let me go, I will let you in.
ต่อไป ท่าต่อไปนะครับผม jumping squat jumping squat คือเราย่อลงไปเหมือน squat แล้วก็กระโดด แล้วลงต่อเลยสำหรับใครที่ไม่ไหว squat อย่างเดียวก่อน แบบนี้ ครับผมใครไหวแล้วก็กระโดดขึ้น จะทำเป็นจังหวะก็ได้ ใครเก่งแล้วก็คือรัวๆเลย ถัดต่อไปนะครับผม Mountain Climber Mountain Climber เนี่ยอยู่ทุกโปรแกรมของผมเลย มันเป็นท่าหนึ่งที่ได้กล้ามเนื้อเยอะมากตั้งแต่ไหล่หน้าท้อง แล้วก็ขานะครับผม speed ไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็ลด speed ลง ต่อไปเป็นกล้ามเนื้อก้นกันบ้างนะครับผมนั่นคือท่า glute bridge นอนลงไปนะครับผมชันเข่าขึ้นมา ออกแรงจากส้นเท้า ดันขึ้นกริ่งก้น แล้วผมจะได้กล้ามเนื้อก้นมัดใหญ่ ต่อไปเป็นก้นด้านข้างกันบ้างนะหันข้าง ไว้นะครับแล้วก็ยกขาขึ้นข้างแบบนี้ไม่ต้องสูงมากนะยิ่งสูงเนี่ยมันจะไปโดนพวก ท้องแล้วก็สะโพกมากกว่าก้นไม่ค่อยโดนยกแค่นี้เดียวพอ แค่นี้พอนะครับผม ข้างละยี่สิบวินะครับผมแล้วก็สลับ พยายามเกร็งก้นด้านข้างไว้นะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็คือโปรแกรม Circuit Training Lower Body นะครับผมหรือช่วงล่างทั้งหมดนั่นเองเป็นการ cardio นะครับผม เพื่อนๆทำแบบนี้สามรอบนะครับผมสามสิบนาทีนะครับผมเพียงพอแล้วในซีรีส์การ cardio ที่บ้านนะผมก็มีตั้งแต่ upper body abs and core แล้วก็ lower body นะครับผมเราจะได้ cardio กันครบทุกส่วนของร่างกายเลยนะทำให้เราเนี่ยได้ใช้กล้ามเนื้อครบทุกส่วนกล้ามเนื้อได้สมดุลและมีความอึดในทุกๆมัดของกล้ามเนื้อนั่นเองนะเพื่อนๆเอาโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยไปใช้ต่อจากการฝึกโปรแกรมหลักของเราเลยทำควบคู่กับการเล่น weight training ควบคุมอาหาร cardio ตรงนี้ทำให้เพื่อนเนี่ยลดไขมันได้ดีมากขึ้นหุ่นดีมากขึ้นอย่างแน่นอนนะผมอย่าทำโปรแกรมนี้อย่างเดียวมันไม่ได้มีคุณภาพขนาดนั้นการคุมอาหารสำคัญมากที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปได้นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะผมสำหรับการ cardio ที่บ้านนะครับผมไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลยทั้งสามคลิปนี้นะครับผม เพื่อนเอาไปทำกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ได้ช่วยตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ และเจอคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย